สวัสดีค่ะ ธิตยาจังอินนะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานทะเบียนนักศึกษาค่ะ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานทะเบียนค่ะ พี่เนี่ย ได้เข้ามา เรียนหนังสือในกรุงเทพตอนเด็กๆนะคะ ก็ได้มาพักอาศัยอยู่ในบ้านพักข้าราชการในมหาวิทยาลัยแห่งนี้แหละ นะคะ ตอนนั้นก็เรียนอยู่ที่พาณิชยการเชตุพนนะคะก็ตั้งใจจะมาเรียนจบปวส แต่ว่าตอนนั้นเรียนจบแค่ปวช และคุณแม่เสียชีวิตนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าจะทำงานก่อน ก็เลยคุยกับญาติว่าจะขอหางานทำก่อนแล้วค่อยไปเรียนนะคะ ตอนนั้นก็บังเอิญนะคะที่มจธ.เราเนี่ยรับสมัคร แต่ว่าตอนนั้นเป็นการรับสมัครลูกจ้างชั่วคราว ญาติก็แนะนำให้มาลองสมัครดู เขาก็บอกว่าถึงแม้จะเป็นลูกจ้างชั่วคราว ก็ลองมาสมัครทำดูก่อน ถ้าเราทำงานดีเนี่ยเขาก็จะให้เราบรรจุ ก็มาสมัครงานที่นี่ค่ะ สมัยเด็กๆเราก็ถูกสอนมานะคะ ซื่อสัตย์ขยันอดทนในการทำงานใช่ไหมแล้วก็ช่วยเหลือสังคม อันนี้ก็ท่องมาตลอดนะคะ แต่ว่าหลักการทำงานจริงๆที่พี่เยี่ยมได้มาทำงานที่นี่ ก็คือ จริงๆแล้วเราก็ค้นพบว่าเอ๊ะเราต้องรักงานที่เราทำนะคะ ต้องรักงานที่เราทำต้องห่วงงาน ถ้างานเรามีปัญหาเนี่ยเราต้องรีบแก้ปัญหา เราก็ไม่รู้สึกรัก ไม่อยากให้ใครมาว่างานเรานะคะ อันนี้ที่ยึดหลัก หรือก็ลองนึกถึงถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ เราต้องดูแลเอาใจใส่มัน อันไหนจะลด อันไหนจะประหยัด อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะยึดเรื่องนี้ในแนวทางหลักในการทำงานค่ะ ประทับใจในมจธ.นี่อยากจะบอกว่าเยอะมาก ถ้าเล่า3วันก็ไม่น่าจะจบนะคะ <laughs> ก็เอาคร่าวๆจริงๆ ได้มาอยู่ในมจธ.เนี่ยบรรยากาศมันเป็นอะไรที่มันเป็นกันเอง เป็นสังคมที่ให้โอกาสคนเนาะ อย่างเป็นสถานศึกษาคนก็ได้มาเรียนหนังสือ คนมาทำงานก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้เรียนหนังสือเช่นกันเนาะ ด้วยระบบของมหาลัย แล้วก็เป็นสังคมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าที่ได้สัมผัสเนาะ ก็เป็นสังคมที่น่าอยู่ ส่วนตัวเองเนี่ยได้รับโอกาสเยอะ ก็คือมาทำงานครั้งแรกที่มจธ.ก็สมัครเป็นลูกจ้างชั่วคราว จริงๆเราก็อยากบรรจุเป็นข้าราชการแหละ แต่ว่าญาติผู้ใหญ่ก็แนะนำว่าก็เป็นลูกจ้างไปก่อน ก็ลองมาสมัครดู ก็เชื่อผู้ใหญ่เนาะ สมัยนั้น ก็มาสมัครทำงาน มาสมัครงานวันแรกก็คิดว่าไม่ได้หรอก ตอนสอบสัมภาษณ์ เพราะว่าคำถามที่จริงๆคนที่สอบสัมภาษณ์เนี่ยก็คืออาจารย์อุบลจันทโกมล ซึ่งเป็นหัวหน้าคนแรกที่สอนเราทำงานกับอาจารย์เอ็มออนศรีนินทานะคะตอนนั้นก็มาถึงวันนี้ก็ประทับใจเนาะอาจารย์เอ็มออนนี่ถามว่าเธอรู้จักคอมพิวเตอร์ไหม พี่ก็บอกว่าพี่ไม่รู้จักค่ะอาจารย์อุบลก็ถามว่าเธอทำงานที่นี่มันงานหนักนะเธอทำไหวไหมเราก็ตอบว่าทำได้ค่ะหนูทำได้ ก็สุดท้ายอาจารย์ทั้งสองท่านก็ให้โอกาสเนาะรับเรามาทำงานก็ทำงานที่งานทะเบียนก็มาบรรจุเป็นลูกจ้างชั่วคราวทำเป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ประมาณ2 ปีเนาะ แล้วก็อาจารย์ก็คงเห็นหน่วยก้านพี่มั้ง <laughs> เขาก็เลยให้ได้บรรจุ จริงๆตอนบรรจุก็ไม่มีตำแหน่งนะที่ทะเบียนเขาก็ไปยืมตำแหน่งของงานเอกสารมาให้เราได้สอบบรรจุก่อนตอนนั้นก็บรรจุด้วยตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีดเนาะเงินเดือน 2,000 กว่าบาทสมัยนั้น ก็ทำงานกับอาจารย์อุบลนี่ประทับใจมากอาจารย์เป็นครูคนแรกที่สอนเรื่องงานทะเบียนให้กับเรา แล้วก็งานทะเบียนเนี่ยจะเป็นงานที่ทำตามเทศกาลปฏิทินการศึกษา เราก็ได้ทำเรียนรู้กับอาจารย์อาจารย์สอนทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องส่วนตัว อาจารย์กำชับนักว่าเธอต้องเอางานเป็นหลักนะ อย่าเอาเรื่องส่วนตัวเป็นหลักอันนี้คือสมัยก่อนพี่ก็แอบไปเรียนนะเพราะว่าจบแค่ปวชเนาะก็ไปเรียนปวสอนุคอมพิวเตอร์ความที่อยากรู้ว่าคอมพิวเตอร์มันคืออะไรก็ไปเรียนนะคะก็ไปเรียนจนจบปริญญาตรีแหละนะคะก็ได้ทำงานที่ทะเบียนไปเรื่อยๆจนอาจารย์หรือพี่ๆเขาก็เห็นหน่วยก้านเรานะคะแล้วก็ได้สอบบรรจุ ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง เป็นนักวิชาการการศึกษาสมัยก่อนแต่ปัจจุบันก็เป็นนักบริการการศึกษา ก็อยู่กับอาจารย์อุบลมาจนอาจารย์เกษียณ แล้วก็ได้มาร่วมงานกับพี่ๆรุ่นต่อๆมาก็จะมีพี่แดงวราพรผอ.กองบริการการศึกษาเมื่ออดีตเนาะพี่อาภกรพี่ต้มนะคะแล้วก็พี่อ้วนนะคะพี่อ้วนดร.ธีรพรชัยอรุณดีกุลพี่อ้วนนี่ก็จะสอนพวกเรื่องวิชาทางด้านบัณฑิตศึกษาเนาะทะเบียนทางด้านบัณฑิตศึกษาแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับพี่สุวรรณาพี่นาป้านาของเราอะนะคะก็จริงๆทำงานทะเบียนยุคแรกๆน่ะเป็นงานที่ใช้ระบบมือล้วนๆแมนนวลล้วนๆพี่ก็ได้เข้าไปทำงาน กับทุกๆกระบวนการเนาะตั้งแต่รับนักศึกษาเข้ามาเรียนจัดตารางสอนตารางสอบรับลงทะเบียนเรียนทำเกรดเช็คจบจนถึงการรับปริญญา ก็อยู่ไปจนอาจารย์อุบลเกษียณแล้วก็ทำงานกับพี่ๆมาตลอดก็พี่ๆเขาก็เห็น เนาะก็สนับสนุนเรา ให้เราได้โอกาสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็รู้สึกประทับใจเห็นความทุ่มเทเสียสละกับพี่ๆของพี่ๆก็เอาพี่ๆเข้ามาเป็นตัวอย่าง ก็เห็นแนวทางที่จะปรับปรุงการทำงานนะคะ จนพี่ๆเขาเกษียณไปหมดแล้ววันนี้ก็เหลือพี่เยี่ยมคนเดียวก็เลยอาจารย์ชาวลิตตอนนั้นเป็นท่านรองเนาะก็ได้มอบ โอกาสให้พี่ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการ แต่แรกก็ไม่รับกลัวทำไม่ไหวกลัวทำไม่ได้เพราะสุขภาพก็ไม่ค่อยดี อาจารย์ก็บอกว่าพี่เยี่ยมลองดู เดี๋ยวผมจะช่วยกัน นะคะ แล้วก็น้องๆก็บอกว่าพี่เยี่ยมก็รับแล้วกันเดี๋ยวพวกเราจะช่วยกัน วันนั้นก็รู้สึกว่าทำให้เรามีพลังขึ้นมา ก็ร่วมกันทำงานกับน้องๆรุ่นปัจจุบันเนี่ยค่ะ ปัจจุบันนี้ทำงานนี่ก็เปลี่ยนแนวเลย ไม่ได้เป็นคนทำงานแล้วเป็นผู้บริหารก็จะทำงานอีกแบบหนึ่งเนาะดูแลน้องๆก็จะเป็นคนละเจนกัน ก็จะเป็นวัยที่ซุกซน นะคะ เหมือนจับปูใส่กระด้ง แต่ก็ทุกคนขยันนะคะ ทุกคนขยัน ก็รุ่นน้องๆรุ่นนี้ทำงานค่อนข้างลำบากเนาะที่พี่เข้ามาก็ได้สัมผัสกับน้องๆ เนื่องจากมหาลัยเราเนี่ยปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนใหม่ แล้วก็มีโรคระบาดโควิดเกิดขึ้นในตอนนั้นเนาะปลายปี 62 ที่พี่ ได้มาบริหารงาน เห็นถึงความประทับใจน้องๆนะเห็นถึงความตั้งใจที่ทุกคนพยายามปรับปรุงการทำงานนะคะ ตอนนั้นมหาลัยปิด ไม่ให้โรคระบาดหนักเนาะมหาลัยปิด แล้วก็ทุกคนหรืออาจารย์ต่างๆก็จะสอนออนไลน์ การให้บริการก็จะเน้นออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ทะเบียนเราก็ต้องปรับตัวน้องๆทุกคนเนี่ยก็พยายามช่วยกันเนาะปรับระบบบริการให้มันดีขึ้น ไม่ว่าอันไหนที่มันยังไม่เป็นระบบนะคะ ก็อย่างเช่นการทำคำร้อง ต่างๆ ด้านการลงทะเบียนเรียน การขึ้นทะเบียนนักศึกษา การแจ้งจบนะคะ การ ขึ้นทะเบียนรับปริญญาต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็คือพยายามปรับปรุงบริการให้มันดีขึ้น ก็ นักศึกษาไม่ต้องเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยนะคะ หรือบางอย่างเนี่ยมันคือบริการออนไลน์ไม่ได้ เราก็ปรับเปลี่ยนมันไปเป็นไปทางส่งทางไปรษณีย์บ้างนะคะ และที่สำคัญสุดก็คือบางหน่วยงานเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้ดิจิตอลตอนนั้นเราปรับปรุงให้ใช้ทรานสคริปต์ดิจิตอลได้แล้ว เรื่องพวกใบรับรองต่างๆลายเซ็นดิจิตอลบางแห่งก็ยังไม่ยอมใช้นะคะ อันนี้เราก็นัดแนะผู้ปกครองหน้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ปริ้นงานแล้วก็นัดกันเอาไปส่งหน้ามหาลัย อันนี้ก็เป็นความประทับใจที่เห็นน้องๆพยายามปรับปรุงพัฒนาการทำงานนะคะ ก็ประทับใจตรงนี้มากค่ะ คือโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วอะเนาะพวกเราต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานให้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็มันเป็นประโยชน์ของพวกเราเองนะคะ เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพการงาน แล้วก็อยากให้ทุกคนแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้เป็นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อประโยชน์ตัวเองแหละ เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ แล้วก็เพื่อมหาวิทยาลัยของเราจะได้รุ่งเรืองเจริญกันต่อไปค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ